สวัสดีครับ ผมนายไชยณรงค์ ลอยปลิว รหัส ศูนย์ศูนย์ห้า ครับ
สวัสดีครับ ผมนายสุวพัชร พรหมเดช รหัส ศูนย์หนึ่งแปด ครับ วันนี้จะมาอธิบายหลักการใช้งานตารางคำนวณงบกำไรขาดทุนด้วยโปรแกรม Microsoft Excel ตารางคำนวณขาดทุนเป็นตารางไว้สำหรับคำนวณงบว่ากำไรหรือขาดทุนของบริษัทนั้นๆ ตารางคำนวณจะประกอบไปด้วย ชื่อบริษัท หัวข้อในการทำงานของตาราง และก็จะมีวันที่ที่ได้ทำตารางคำนวณนี้ขึ้นมาครับ มาดูที่ตารางคำมาดูที่ตารางรายละเอียดตารางมีรายได้ เช่น รายการขายต้นทุน รายการอื่นๆ แล้วและจะมีรวมรายได้ทั้งหมดโดยการใช้สูตร เท่ากับ sum วงเล็บ บี หก บี เจ็ด แล้วก็ บี แปด แล้วก็วงเล็บปิด แล้วยังมีค่าใช้จ่ายในการดำเนินงาน เช่น เงินเดือน ค่าเสื่อมราคา ค่าประกัน และต่างๆ และรวมรวมค่าใช้จ่ายโดยใช้สูตร เท่ากับ sum บี สิบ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 เอ็ด บี สิบสอง บี สิบสาม บี สิบสี่ บี สิบห้า แล้วก็วงเล็บปิด และการคิดคำนวณกำไรสุทธิ ใช้สูตร เท่ากับ sum วงเล็บเปิด สี่แปด ลบ สี่สิบห้า วงเล็บปิด เอาละครับ ผมก็ได้จบการอธิบายหลักการใช้งาน ตารางคำนวณงบกำไรขาดทุน ไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ